วันนี้มันก็ไม่ได้หนาวแล้วเนาะ
ขอต้อนรับนะครับนักลงทุนทุกท่านเข้าสู่ในรายการนะครับทองคำสัปดาห์นี้นะครับผม ก็ถ้าได้ยินเสียงชัดเจนกด1มาด้วยนะครับไม่ได้ยินเสียงกด2มานะครับจะได้รับทราบนะครับว่า เสียงเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะนะครับ อ่ะ มารออยู่นะครับ ขอแค่คนเดียวก็พอครับเพราะว่าจะได้รู้ไงว่า เสียงเป็นไงนะครับเพราะปกติผมทำไลฟ์สดแล้วมันเปิดเสียงมันจะสะท้อนมากๆขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับอ่ะ มาโอ้ยคุณฟ้าใสนะครับมาฟังผมด้วยเหรอโอเค มานะครับ สัปดาห์นี้นะครับมาลุ้นกับอะไรดีคือต้องบอกก่อนว่าในสัปดาห์นี้ปัจจัยที่กระทบกับการลงทุนเนี่ยมีแบบเยอะนะ ไม่น้อยนะ แล้วก็ ในสัปดาห์นี้เนี่ย ยังเห็นภาพของการที่ พื้นฐานนะครับทองมีโอกาสปรับขึ้น ถามว่าเฮ้ยทำไม ปรับขึ้นอีกแล้วอ่ะจริงๆเราบอกตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะว่า ถ้าไม่หลุดนะครับ 4,017 เนี่ย 4,015 เราอยู่ในฝั่งขาซื้อเนาะโหวันศุกร์อ่ะ ย่อลงมานะครับแถวในโซนของ 4,022 เราถือกันฝั่งซื้อที่ตอนคุยกันไว้เนาะก็คือ 4,030 4,040 อยู่ในฝั่งซื้อโอ้โห ใครที่ซื้อวันศุกร์มาตอนนี้ยิ้มเลย เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 4,064 และในพรุ่งนี้นะครับสต็อปก็เลื่อนขึ้นมาสู่ระดับที่ 4,028 ขยับขึ้นมา ถามว่ามองพวกนี้ตลาดขึ้นไหมในรูปแบบของการทำเทรนที่เป็น sideway up เนี่ย ทรงอะขึ้นเหตุผลเพราะว่า1เขาอยู่ในรูปแบบของการเป็น sideway up ครับ Sideway up ก็คือย่อปุ๊บไปต่อ 2 นะครับ ลูกค้าจะเห็นรูปแบบของการเป็นตัวของ RSI ข้างล่างนะครับ ที่มีการแบบ ยก low อยู่ และถ้าตอนนี้ยังไม่หลุด low เดิมแถวโซนแบบบริเวณ เท่านี้ นะครับ ก็คือในโซนของบริเวณ 51 เนี่ย ดูทรงไงก็จะเป็นขาขึ้นอยู่ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า RSI ร่วงลงมาเนี่ย สังหรณ์ได้เลยว่า เดี๋ยว พรุ่งนี้หลุด 4,028 ฉะนั้น ในเทคนิคเนี่ย เราลุ้นกับ 4,028 นะครับ ส่วนพื้นฐาน โหพื้นฐานเนี่ย มันเป็นประเด็นบวกครับ คือถามว่าบวกจากอะไร อย่างแรก คือ บวกจาก นักลงทุนที่อยู่ใน สัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ ที่เป็นในตัวของ เกี่ยวกับดอกเบี้ยเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ย นักลงทุนตีความว่าเฟดมีโอกาสลดดอกเบี้ย อีก 0.25 ถึงความเป็นไปได้ที่ 71% เฮ้ยมันเยอะนะ พอมันเยอะแบบนี้มันทำให้บอกว่าเอ้าเศรษฐกิจจะมีปัญหาไง และการลดดอกเบี้ยก็จะตามมาด้วยตัวของ Dollar Index ที่อ่อนและราคาทองคำที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น มัน ที่มาที่ไปมันชัดครับว่าทำไมถึงขึ้น นี่แหละคือเหตุผลหลักๆที่ทำไมถึงต้องเชียร์ฝั่งซื้อมากกว่าฝั่ง short อ่ะ งั้น เราก็ ง่ายๆเลยครับเขียนกลยุทธ์ได้เลย แล้วถามว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่าดูปฏิทินเศรษฐกิจล่ะมีอะไรบ้าง สัปดาห์หน้าตัวเลขของอเมริกาจะน้อย เป็นเพราะว่าในวันที่27 28อ่ะ มันดันไปเข้าเรื่องของวันขอบคุณพระเจ้า ก็เลยทำให้อเมริกาหยุด แล้วตัวเลขอ่ะ2วันนั้นไม่ออก แล้วก็จะเป็นหนังทีเดือนหน้าเลยเพราะเดือนหน้าจะมีเรื่องของ non-farm ด้วย โอ้โหหนักๆเลย นะครับก็ณเวลานี้นะครับผมก็ต้องบอกว่า หนักพอสมควร เรื่องที่จะเข้ามา ถามว่าตัวเลขเศรษฐกิจเป็นอย่างไรตัวเลขมันน้อยมากครับจนไม่ได้เห็นว่ามันจะเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นถ้าหนักๆจริงๆเนี่ย จะไปอยู่ในช่วงของ วันอังคารกับวันพุธ เพราะวันอังคารตอนนี้มีตัวเลขใหม่ตัวหนึ่งก็คือยอดการจ้างงานของ ADP ที่ทำออกมาทุกสัปดาห์ แต่ใหม่จริงนะใหม่จนไม่มีคาดการณ์คาดการณ์กันไม่ออกว่าจะติดลบเท่าไหร่ นะครับถ้าติดลบเยอะๆอ่ะเป็นปัจจัยที่บวกกับทองอยู่แล้ว นะครับ ส่วน ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคมันจะเยอะได้ยังไงครับในเมื่ออเมริกาเข้าสู่การชัตดาวน์นะครับมันก็น้อยเป็นปกตินี่ก็เป็นปัจจัยบวกนะครับวันพุธนะครับผมปัจจัยลบตอนเที่ยงคืนมีตัวของ Atlanta Fed Atlanta นะครับคาดการณ์ GDP now ออกมาก็คาดว่าในไตรมาส 4 จะขยายตัว 4.2 อันนี้ปัจจัยลบปัจจัยเดียว นะครับส่วนตัวเลขอื่นๆยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนลบครับ และก็ไปลุ้นกับ GDP ด้วยนะซึ่งไม่รู้ GDP จะออกมาเป็นเท่าไหร่เนาะนะครับถ้าออกมาน้อยกว่า 3.8 ลบแน่ๆครับเฮ้ยบวกทองแน่ๆขออภัยบวกทองแน่ๆ นะครับผม โดยส่วนใหญ่ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับชี้ไปทางบวกครับ พื้นฐานบวกเทคนิคบวก แล้วกลยุทธ์ทำไงขายเหรอเอาไม่ใช่สิต้องซื้อสินะครับ กลยุทธ์ของรอบนี้นะครับผม ใช้ 4028 นะครับ เป็นจุดตัดสินใจนะ เป็นจุดนะครับตัดสิน ใจนะครับ ถ้าเกิดว่าในมุมผมนะก็คือเปิดมาซื้อ นะครับ SL แล้วก็ TP ส่วน short นะครับหรือขายเนี่ยมันก็มีถ้าซื้อนะครับ โซน 4,000 นะครับ35 ถึง 4,045 2 โซนเนี้ยนะครับก็แนะนำซื้อได้แหละแต่ถามว่าตรงนั้นแพงไหมมันก็แพงไป ส่วนเป้าหมายนะครับแถวโซนของ 4,070 นะครับกับในโซน 4,090 ลืมศูนย์ทุกทีเลยนะครับสต็อป 4,028 สิ้นวันนะ สิ้นวันนะครับส่วนถ้าเกิดจะขาย หากหลุด 4,028 ครับ และขายตรงนั้นแหละนะครับเป้าก็ถ้าเป้ารอบนี้ เป้าแรกจะเห็นแถว 4,000 ถ้วนๆนะครับเป้า2เนี่ยจะอยู่ในโซนของอาจจะลงมาลึกหน่อยนะครับ เป้าแรก 4,000 ถ้วนๆเป้า2 3970 นะครับ แล้วก็ SL นะครับคือจุด stop เนี่ยจะอยู่ที่ ไม่ผ่านโซน 4035 นี่คือ2กลยุทธ์ครับ ที่จะให้ในวันนี้ไปใช้พรุ่งนี้ครับ ง่ายๆไหมง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลย นะครับผม โอเค อ่ะ โอเค อ่ะครบถ้วนนะครับในเรื่องของทองโลก โอเคเป็นยังไงบ้างจอเล็กไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา เพิ่มขนาดไซส์เนาะ เพิ่มขนาดหน่อย เป็นสัก40แล้วกันเนาะ อ่ะน่าจะใหญ่ขึ้นครับน่าจะดีขึ้นเนาะ นะครับว่าเป็นยังไง อ่ะ <laughs> มีลูกค้าบอกว่าคุณฟ้าใสบอกว่าขอ 4,135 ได้ไหม ให้ยาก ให้ยาก คือในมุมผมนะตอนเนี้ยจริงๆสต็อปผมอ่ะ ถ้าต้านสูงสุดในสัปดาห์เนี่ย ถ้าสามารถทะลุ 4,200 ได้ดูดีมาก นะครับดูดีมากๆนะครับก็ แนะนำเลยว่าถ้าทะลุได้ต้องไปต่อครับ โอเค อ๋อมีบางท่านเข้าจอเล็กเหรอ คืออย่างนี้ครับวันนี้เป็น YouTube วันหนึ่งที่ ผมมี2 YouTube นะมีจอเล็กจอใหญ่เนาะ ต้องขออภัยมีแนวตั้งครับถ้าจอเล็กขออภัยนะครับไม่เต็มจออาจจะเข้าจอเล็กเดี๋ยวผมจะไปแก้นะพรุ่งนี้จะแก้ขออภัยตอนนี้แก้ไม่ได้แล้ว นะครับนี่คือเรื่องของทองนะครับในทองโลก อ่ะมาที่ค่าเงินบาท บาท ต่อจากนี้กังวลว่าจะอ่อนแบบ อ่อนประมาณนึงเลยครับเหตุผลเพราะว่า คือ ไทยยังมีปัญหาเรื่องของการยุบสภาครับเพราะว่าคุณอนุทินบอกมาแล้วว่าถ้าเกิดมีอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อไหร่นะครับยุบเมื่อนั้น โอ้โหมันเหมือน ไม่ค่อยเห็น มันเป็นการเมืองปัญหาทางการเมืองที่เข้ามากระทบกับการลงทุนชัดเจนครับ มันก็เลยกระทบมากๆครับผม ก็ต้องบอกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้บาทจะอ่อน นะครับก็มีโอกาสไปต่อในฝั่งของบาทอ่อนนะพอบาทอ่อนทองไทยล่ะ เป็นยังไงนะครับทองไทย ตอนนี้ ทองไทยขอดูรายชั่วโมงรายวันให้ลูกค้าได้เห็นก่อนว่า ภาพเป็นอย่างไรนะครับ ในรายวันเองอ่ะ มันเป็นรูปแบบของสามเหลี่ยมแบบชัดเจนมากๆครับ ท่านจะเห็นเนาะว่าโอ้โห เนี่ย เป็นสามเหลี่ยมรูปแบบเนี่ย เราจะพบว่าเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ แคบลงเรื่อยๆครับ ถ้าในมุมผมเองอ่ะผมมองว่า ทองเล่นยากถ้าเล่นในกรอบด้านบนนะครับติด 64,160 ด้านล่างติด 61,000 นะครับผมเฮ้ย61,000เดี๋ยวเราเขียนเลขให้ครับ ว่ายังไงได้บ้างอันนี้อันหนึ่งเนาะ 61,000 ถ้วนๆนะครับเป็นแนวรับด้านล่างนะ และด้านบนนะครับติดแถวเท่าไหร่ 64,000 นะครับ 64,200 โอเค 64,200 คือถ้าเกิดลูกค้าอยากจะลงทุนจริงๆแนะนำในการย่อซื้อเป็นหลัก เหตุผลเพราะว่าพอมันอยู่ในไซด์เวย์แบบนี้แต่ว่าการซื้อลูกค้าต้องระวังนะ เป็นเพราะว่าถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมต่อมันจะแคบลงเรื่อยๆครับ พอแคบลงเรื่อยๆเสร็จปั๊บเนี่ยกำไรมันจะอาจจะลดลงต้องระวังแล้วก็ทุกวันเนี่ย มันจะมีการขยับ stop loss นะครับผม โอเค เดี๋ยว เราขอ เซฟก่อน โอเค อ่ะ มันจะ ล่นลงไปทุกวัน นะครับ สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราก็บอกว่าถ้าเกิดท่านอยากซื้อได้ครับ ซื้อได้ซื้อได้ ซื้อเท่าไหร่นะครับตั้งแต่ 61 500นะครับจนถึง 61,900 จริงๆขอราคาใดราคาหนึ่งนะไม่เอา2ราคานะครับ เป้าหมายนะครับลุ้นกับด้านบนครับ 62,500 กับ 63,500 แล้วก็ 64,000 ครับ 612 โอเค stop loss นู่นเลย 6100 สิ้นวันนะ โอเค สัก40เนาะ นี่ครับ นี่คือกลยุทธ์นะครับผม ที่เราแนะนำนะครับว่าเป็นการซื้อสะสมได้แต่ต้องย่อลึกๆนะครับราคาใดราคาหนึ่งนะหรือถ้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ยฉันรับไหวกับ 62,200 ก็สามารถซื้อได้แต่สต็อปจะไกลมากนะยกเว้นอย่างเดียวคือคนที่มีการติดทองอยู่นะครับถ้าติดทองอยู่ ไม่แนะนำเลยครับ ถ้าคุณติดทองอยู่แถวราคานี้ราคาแบบ 62,000 ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ยกเว้นเฉพาะคนที่ไม่มีของถึงแนะนำให้ซื้อเพิ่มนะครับ โอเค อ่ะโอ้คุณฟ้าใสน่ารัก นะครับเขาเขียนลงไปในห้องไลน์ให้แล้วขออนุญาตส่งไปเพิ่มนะจะได้เห็นภาพ นะครับ โอเค อ่ะ เป็นภาพลักษณะนี้นะครับก็ ผมว่า สัปดาห์นี้ ทองอ่ะ น่ากลัวว่าจะวิ่งในช่วงของประมาณช่วงของวันพฤหัสวันพุธเป็นพิเศษคือก่อนจะปิดตลาดอ่ะคนอาจจะปิดความเสี่ยง ทำให้ช่วงวันพุธอ่ะมีแนวโน้มจะผันผวน ให้ระวังกันดีๆนะครับช่วงของวันพุธและตัวเลขเยอะด้วย ฉะนั้นสรุปกันอีกนิดนึง นะครับก็คือว่าใครเล่นทองไทยนะครับโซนเนี้ยเหมาะสมถ้าย่อลงมาโซนนี้เหมาะสมในการซื้อ ส่วนเล่นทองคำโลกนะครับผม แนะนำว่า ใช้ 4,028 เป็นจุดที่ ต้องระวังถ้าหลุดต้องช็อต นะครับ เราก็ด้านบนมีโอกาสไปต่อ ถามว่าเฮ้ยทำไมผมถึงรู้ว่ามันหยุดล่ะ ใน S Pen น่ะมีข้อมูลที่ดีครับ คือเราจะเห็นเขาเขียนวันหยุดบอกมาเลยว่าหยุดวันไหนนะครับอย่างเงี้ย แป๊บนึงนะ ผมดูแป๊บนึงนะ โอเค นี่ พอเห็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเราเข้าไปดู นี่ครับ วันที่27 28มันหยุด เห็นไหมนี่ผมส่งให้ดูเลย ต้องระวังนะครับเพราะตลาดอเมริกามันหยุด คือมันจะวิ่งมันอาจจะวิ่งแบบน้อยมากแล้วแต่ไอตัวของ วันพุธอ่ะอันตราย ตามข้อมูลนี้เลยนะครับถามว่าทำไมรู้ผมรู้ทั้งเดือนเลยครับ เพราะว่า S Pen ข้อมูลเขาดีนะครับ นี่ เนี่ยผมเห็นทุกหยุดของทุกประเทศครับ หยุดของทุกเดือนด้วยนะครับนี่ ถ้าเห็นแบบนี้ นะครับ เราก็จะพบว่าอ่ะหยุดอเมริกาวันไหนแล้วเดือนหน้าหยุดใครบ้างนี่ คือพอมี S Pen มันดีอย่างนี้ครับ เราได้รู้ว่าอ้าวที่ไหนหยุดบ้างอย่างเงี้ย24โอ้โหหยุดกันกระนาวเลย25ด้วย26มีบางประเทศด้วย นะครับ26มี30 30 31โอ้โหเพียบเลย นะครับเราถึงได้รู้ครับว่าเฮ้ยที่ไหนหยุด เป็นเพราะแบบนี้นี่เอง นะไม่ได้รู้เองนะครับแต่แค่ใช้เครื่องมือได้ อ่ะทองนะครับเราเล่นกัน3วันนะแล้วอย่างที่ผมบอกอย่างนี้นะ คือถ้าใครอยากลงทุนเล่นสั้นๆเล่นวันจันทร์จบวันพุธ ถามว่าทำไมอ่ะ ทำไมพี่ให้เล่นแค่นั้นเองอ่ะ พี่ วันพฤหัสกับศุกร์อเมริกาหยุด แล้วพอเหมือนว่าเราหยุดนักขัตฤกษ์อ่ะกลับมาอีกทีเปิดเป็นไงไม่รู้นะแก้ยากนะพอร์ตอ่ะ ฉะนั้น ถ้าเราจะเล่นกำไรวันจันทร์ถึงพุธจบแค่นั้นครับพฤหัสศุกร์เลิกนั่งดูไปดู บอลก็ได้นะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยช่วงนี้สัปดาห์นี้น่ากลัวราคาจะผันผวนวันพุธนะครับตัวเลขเยอะด้วย อ่ะ งั้นเราก็ขออนุญาตก่อนลาไปก่อนอย่างนี้ถ้าใครอยากลงทุนนะครับ TFEX กับ ทาง CAF นะครับผม บอกได้เลยว่าโอ้โหเรามีช่องทางหลายอย่างให้ลูกค้าได้เข้ามา เปิดบัญชีนะครับได้ง่ายๆเลยเดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์ด้วย นะครับผม อย่างนี้นะครับ ใครที่อยากอ๋อไม่ใช่กดผิดด้วย นะครับใครอยากเปิดบัญชีนะครับ ก็สามารถสแกน QR code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ หรือถ้าใครไม่สะดวกสแกน QR code ในการเปิดบัญชีนะครับสะดวกในการโทรพรุ่งนี้นะตอนวันสัก 9 โมง 10 โมงนะครับก็โทรที่ 026180808 ครับผม ก็จะเป็น โทรมาหาอาจารย์เข้ามาที่นะครับก็ส่งให้เปิดบัญชีนะครับผม ใช่พี่ฮั่นเขาบอกว่าวันหยุด ปิดครึ่งวันจริงคุณฟ้าใส ทำไม แป๊บนึงนะผมแต่ว่าผมดูผิด สักครู่ ใช่ half day ขอบคุณครับคุณฟ้าใสไม่งั้นนะปล่อยไก่ไปแหละนะครับให้ระวังนะหยุดครึ่งวันนะ ว่ะจริง ขอบคุณมากครับคุณฟ้าใส นะครับ half day trading ก็คือเทรดครึ่งวันครับผม นะครับไม่ได้คุณฟ้าใสนี่ผมปล่อยไก่แล้วเนี่ยจริงๆปล่อยไปแล้วล่ะ <laughs> โอเค นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ขอแคปทองก่อนได้ไหมอ๋อ ถ้าอยู่ในห้องไลน์แคปไม่ต้องแคปเลยครับผมส่งให้อยู่แล้วเนาะนะครับห้องไลน์นี้เลย นะครับห้องไลน์นี้เลยผมก็ลืมดูไปเนาะ โอเค ขออภัยในความสับเพร่าด้วยนะครับจะแก้ไขนะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับเข้ามาคุยกันโอเสียงดีมากๆขอบคุณทุกท่านนะที่กด1เข้ามาให้นะครับ โอเคเสียงชัดนะครับผม โอ้พี่รีบเข้าเลยเหรอ 62,450 เนี่ยอย่าพึ่งเลยพี่ใจเย็นรอย่อมาก่อน นะครับภาพเล็กขออภัยเดี๋ยวผมแก้ให้นะรอบหน้าแก้ให้นะครับโอ้นี่ขอแพงไป จีนเพิ่งซื้อข้าวไทย 500,000 ตันใช่ครับ ดีนะผมว่ารัฐบาลไม่ใช่รัฐบาลสิผมว่า คุณสุภจีเก่ง นะครับคือผมว่าใครให้เป้าหมายก็ให้ได้แหละแต่ทำจริงมันทำไม่ได้ นะครับคุณสุภจีเก่งมากนะครับ โอเคขอบพระคุณค่ะคุณท่านเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณคุณฟ้าใสด้วยนะครับ โอเคครบถ้วนแล้ววันนี้นะครับอ่ะวันนี้งั้นผมขออนุญาตที่จะลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ